ไปดูปัญหาการจัดการขยะของเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ที่นี่มีขยะวันละกว่า สองร้อยสามสิบ ตันนะคะ นี่ยังคงเป็นปัญหาที่รอการจัดการ ชาวบ้านคลองหอยโข่งซึ่งเป็นพื้นที่ตั้งของโรงคัดแยกขยะเขาออกมาร้องเรียนค่ะ แล้วก็มีมติเห็นชอบร่วมกัน ที่จะไม่ให้รถบรรทุกขยะของเทศบาล เอาขยะมาทิ้งเพิ่ม จนกว่าจะสามารถกำจัดขยะที่ตกค้างได้สำเร็จค่ะ
เอามาแล้วคันนู้นมาไหนด้วย
เออไอ้นู้นก็ตรงนี้เดี๋ยวมันปอกกันแรงเดียวเนี่ยคือโบเขาเฟ่คืนนี้เราไม่ต้องคิดเล่นมานะครับรถเนี้ยปลอบๆนะครับทองอวยโอนคนที่นี่ไม่รู้อยู่กันปือแล้วพี่น้อง
อ๋อเออนี่เรา อ๋อเออ
นอนกันหนึ่งไว้เลยไม่เคยโชว์เลยเนี่ยครับรถเนี้ยลาวนะครับส่วนทางมาลาวส่วนทางมาลาวส่วนทางลาว
อ่า ส่วนเองกับเออส่วนเอง
คลิปภาพจากชาวบ้านนะคะ ซึ่งเขาไปสำรวจเส้นทางเข้าโรงคัดแยกขยะหมู่ที่ เจ็ด ตำบลคลองหอยโข่งในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา พบว่ายังคงมีรถบรรทุกขยะฝ่าฝืนเข้ามาค่ะ ไม่ต่ำกว่า สี่สิบ คัน นี่เป็นเส้นทางรอบนอกหลีกเลี่ยงการขนขยะเข้าไปภายในชุมชนนะคะ ซึ่งมีทีมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง ตำบลโคกม่วง อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา ร่วมกับตัวแทนชาวบ้านในพื้นที่คอยตั้งด่านตรวจบนเส้นทาง เพื่อไม่ให้รถบรรทุกขยะของเทศบาลนครหาดใหญ่ ขนขยะไปยังโรงคัดแยกขยะของเอกชนได้ค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ประชุมมีมติร่วมกันว่าจะไม่ยอมให้ขยะของเทศบาลนครหาดใหญ่เข้ามาทิ้งในจุดนี้เพิ่มแล้วนะคะ จนกว่าโรงคัดแยกขยะจะกำจัดขยะตกค้างกว่า ห้าหมื่น ตันในพื้นที่ให้ได้ก่อน เนื่องจากที่ผ่านมาส่งผลกระทบกับคนในชุมชน โดยเฉพาะรถบรรทุกที่วิ่งเข้าออกไม่ได้มาตรฐาน ส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็มีน้ำขยะตกหล่นหกไปเรี่ยราดค่ะ การตั้งด่านตรวจได้แจ้งให้พนักงานขับรถทราบว่าชาวบ้านไม่อนุญาตให้รถบรรทุกขยะเข้ามาใช้เส้นทางในชุมชนได้แล้วนะคะ โดยขอให้เอาขยะออกไปด้วย แต่ก็พบว่ามีความพยายามใช้เส้นทางรอบนอก เอาขยะเข้าไปในโรงคัดแยกขยะอยู่ค่ะ วันนี้นายเสวตเพชรนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลามีประชุมหารือแนวทางในการบริหารจัดการขยะมูลฝอยในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ เนื่องจากว่ามันยังคงมีขยะวันหนึ่ง สองร้อยสามสิบ ตัน ที่ต้องถูกนำไปกำจัดตามปกติค่ะ